คำเตือนก่อนใช้สมุนไพรควรปรึกษาแพทย์หรือแผนไทย หรือท่านผู้รู้จริงเกี่ยวกับสมุนไพร
ครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเอาสมุนไพรดีคือเก่าพี่น้องแม่นไผปวดเส้นปวดเอ็น เส้นตึง อัมพฤกษ์อัมพาต ที่ท่านเดินยาก เส้นมันปวด ปวดเมื่อยตามร่างกายปวดเมื่อยทั่วร่างกายฮะนะ เส้นเฮามันยึดตึง มาเบิ่งสมุนไพรตัวนี้พี่น้องว่ามันสิซอยอย่างไรเนี่ย แต่ข้อเสียเพิ่นก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ข้อดีก็มีข้อเสียก็มีข้อเสียนะใดเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังพี่น้องตอนนี้ก็เอา ให้พี่ให้น้องเบิ่งซะก่อนนี่คือ เครื่องมือที่สิเอาเถาเอ็นอ่อน มาพี่น้องมาไผ่ว่างแล้วก็เชิญพี่น้อง มาพี่น้อง ครับผม ได้แล้วพี่น้อง เถาขนาดนี้เหมาะสำหรับครับ เฮ็ดยาพี่น้องเถาขนาดนี้ เหมาะสำหรับครับ ยาพอดีเลยพี่น้องเอ้ย มันสิเป็นยา แล้วก็ตัดกับพี่น้อง เป็นยางนะพี่น้องเนาะ ได้แล้วพี่น้อง ครับผม เถาวัลย์เอ็นอ่อน เหมาะสำหรับทำยากำลังพอดีพี่น้องเถามันใหญ่ ซอยบำรุงเส้นบำรุงเอ็น แก้ปวดเมื่อยตามร่างกาย พี่น้องเลย ข้อควรห้ามมีโรคอย่างแน่ที่ห้ามกิน เถาเอ็นอ่อนเนี่ย เถาเอ็นอ่อนนี่เถาเพิ่นนี่ มีรส ขม เบื่อ เอียน ออกฤทธิ์ต่อตับ ออกฤทธิ์ต่อ หัวใจ ข้อควรห้ามคือไผเป็นโรคหัวใจห้ามกินเด็ดขาดเด้อพี่น้องเด้อ ข้อควรห้ามโรคหัวใจห้ามกิน เพราะเพิ่นสิไปกระตุ้นให้หัวใจเต้นเร็ว บางคนถึงขั้นหัวใจวาย เป็นโรคนี้ห้ามกินพี่น้องเอ๋ยแต่ถ้าบ่เป็นโรคหัวใจกินได้ มันสิไปซ้อยแก้ปวดเมื่อยตามเส้นตามเอ็นเส้นเฮาตึงเส้นเฮายึดหรือเป็นอัมพฤกษ์หรืออัมพาต ต้มกินแล้วมันก็สิค่อยๆดีขึ้นพี่น้อง สิให้เส้นเฮาย่อนยานแก้ปวดเมื่อยทุกส่วนพี่น้องเอ๋ย กินก็ให้ระวังเด้อพี่น้องเด้อถ้าบ่ระวัง ที่คือผมบอกเลยล่ะโรคหัวใจให้ระวังเด็ดขาดห้ามเตาะห้ามใกล้ ถ้าโรค ปกติหรือบ่แม่นโรคหัวใจกินได้แต่กินน้อยกินทีละครึ่งแก้ว พอให้เป็นยาเด้อพี่น้องเด้อ ยังสามารถเอาไปลูกประคบได้ดีพี่น้องลูกประคบ ไปทำลูกประคบไปใส่กับยาตัวอื่นไปเช่นไปใส่กับหว่านไฟหรือไปใส่ส่วนใดก็ได้พี่น้อง มันจะไปซอยให้ลูกประคบเอามาประคบตามเนื้อตามตัวตามเส้นตามเอ็นเฮา ร่างกายเฮาสิดีขึ้นพี่น้องมาแล้วก็ไปตัดเป็นท่อนก็พี่น้องเพื่อให้ FC อยากได้พี่น้องเลย มาว่าแล้วก็มาพี่น้องตัด ตากแห้งเพื่อส่งให้ คนป่วยที่เพิ่นเป็นเส้นเอ็นตึง เส้นเอ็นพิการ ยามท่านจะเอาไปเฮ็ดยาให้ท่านเอาอยู่ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ข้อใหญ่เฮานี่เด้อพี่น้องเด้อพอดีเป็นยาพี่น้องนี่ เฮาโปมือโปตีนเอาได้พี่น้อง เครื่องดำๆนี่เอาได้พี่น้องเป็นยา ตัดออกมาแล้วเถาวัลย์เพิ่นสิเป็นอย่างนี้เลยพี่น้องคือเถาเอ็นอ่อนเด้อพี่น้องเด้อเป็นยาง ตัดให้ FC ปวดเส้นปวดเอ็นปวดเมื่อยตามร่างกาย ปวดทุกส่วนในร่างกายเฮาอะไรพี่น้อง ให้ท่านตัดต้มกินเด้อพี่น้องเด้อท่านจะกินลาได้อพี่น้องเด้อประมาณเทื่อละครึ่งแก้วเด้อพี่น้องเด้อ คือจังผมบอกกันละห้าม ใครเป็นโรคหัวใจห้ามกิน เพราะว่ามันจะเกิดอันตรายต่อท่าน ตัดตากแห้งให้ FC พี่น้องเลย เอาสมุนไพรทุกตัว ก่อนกินก่อนใช้ก็ให้ท่านศึกษาดีๆเด้อพี่น้องเด้อ บางคนแพ้สมุนไพรบางคนก็บ่แพ้ บางคนกินน้อยเป็นยากินหลายก็ให้โทษ บางคนบ่แพ้สมุนไพรก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อถ้าเกิดผู้ใดแพ้ก็ให้หยุดกินพี่น้อง ให้ต้มจางจืดกินแทนเด้อพี่น้องเด้อถ้าไผแพ้สมุนไพรแล้ว ให้ต้มจางจืด กินทันทีเลยพี่น้องถ้าเกิดไผแพ้สมุนไพรตัวนี้ เพื่อมันสิได้ไปล้างพิษสมุนไพรออกเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมก่อนกินก่อนใช้ เถาเอ็นอ่อนก็ให้ท่านศึกษาดีๆถามท่านผู้รู้หรือถามแพทย์แผนไทยหรือถาม แพทย์แผนโบราณ หรือหมอประจำหมู่บ้านของท่านนั่นแหละยามกินให้ต้มเทื่อละกำมือของท่านนะพี่น้องเด้อห้ามเอาหลายเอาประมาณกำมือนึงพี่น้อง เพราะหัวใจเฮาสิทำงานส่ำนี้พี่น้องเกินนี้หลายกว่านี้หัวใจมันสิรับบ่ได้พี่น้องเอ้ย ก่อนกินก่อนใช้ให้ศึกษาดีๆนะครับผมทุกท่านกินแล้วก็ให้อยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าโซให้ร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะพี่น้องเด้อเอาคลิปนี้ก็ขอจบครับผมขอขอบคุณครับผมขอบคุณครับบ๊ายบาย